ครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เมตตาติดตามรับชมYouTube ของช่องชนะจน Channel โดยผมโอชนะจนนั่นเอง นะครับวันนี้ผมจะนำเอาวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสพล มาให้ทุกคนทุกท่านได้ชม นะครับเป็นอีกรายการหนึ่งที่ค่อนข้างหายากแล้วก็นิยมมากนะครับ มาในกล่องกำมะหยี่สีส้มแบบนี้เลยจะพาทุกคนทุกท่านไปชมพร้อมๆกันเลยนั่นก็คือเหรียญพระพุทธเจ้า10 ชาตินั่นเอง นะครับ หรือว่าเหรียญกฐิน ยืนรุ่นแรกของธรรมอุทยาน นะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับจัดสร้างให้เช่าบูชาให้ร่วมทำบุญนะครับเพื่อนำทุนทรัพย์นำปัจจัยนะครับไปร่วม สร้างประตูโขงนะครับธรรมอุทยานนั่นเอง นะครับ นี่นะครับจะนำมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชม เดี๋ยวจะเปิดนะครับเปิดให้ชมหนึ่งกล่องนะครับเป็นกล่อง กลางนี้เลยนะครับผมนี่ กล่องกลางนะครับขอสลับนิดนึงนะครับเผื่อได้เลขสวย เผื่อหลวงปู่เมตตานะครับ จะพาทุกคนทุกท่านไปชมนะครับจะเปิดให้ชมแบบนี้เลย อันนี้เป็นรายการที่หายากนะครับราคาจองเนี่ยแพงมาก นะครับไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม นั่นก็คือรายการของ นะครับเนื้อเงิน ลงยาแดงนั่นเอง นะครับ รายการของเนื้อเงินลงยาแดง นะครับ เหรียญสวยมาก นะครับผม รุ่นพระพุทธเจ้า10 ชาตินั่นเองนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงเป็นยาร้อนนะครับลงได้สวยงามมากนะครับองค์หลวงปู่ โอ้โหตัดกันนะครับยาแดงในตัดกันกับเนื้อเงินสวยงามนะครับจะไม่ออกแดงมากนะครับจะออกแดง แดงส้มๆนะครับดูตัดกับเนื้อเงินงดงามมาก นี่นะครับเป็นรูปหลวงปู่ยืนนะครับลักษณะรูปแบบเหรียญในแกะเป็นรูปหลวงปู่นะครับได้งดงามมากนะครับดู งดงามน่าเลื่อมใสนะครับดูเข้มขลังมากเป็นรูปหลวงปู่ยืนนะครับถือไม้เท้าของจีวรคาดสังคติเรียบร้อยนะครับ บริเวณด้านข้างใน มีชื่อนะครับพระราชวัชรธรรมโสพลศิลาสิริจันโท นี่นะครับ มาชมที่ด้านหลัง ด้านหลังเลข386นะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับจะเป็น เหมือนลายมือขององค์หลวงปู่ นะครับเนี่ย ที่หลวงปู่นะครับเมตตาเขียนให้ในตอนที่ผู้สร้างนะครับนำแบบเหรียญไปให้หลวงปู่ชมนะครับหลวงปู่เนี่ยก็เมตตาเขียนอักขระเนี่ยเป็นตัวธรรมอีสานลงในหลังรูปแบบของเหรียญเพื่อ นำมานะครับลงในหลังเหรียญนั่นเอง หลักๆเลยนะครับบริเวณย่านกลางก็จะเป็นยันเถาะ ยันเถาะแบบนี้เป็นยันที่หลวงปู่นิยมใช้นะครับในการจารรูปเหมือนของหลวงปู่รูปภาพบูชาต่างๆนะครับยันเถาะเนี่ยถือว่าเป็นยันที่ วิเศษมากนะครับคุณอเนกอนันต์มากนะครับเรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลย ในตำนานนะครับการก่อเกิดยันเถาะเนี่ยว่ากันว่ามีฤาษีนะครับ108ตนเนี่ยช่วยกันชักขึ้นมานะครับพุทธคุณเนี่ยมีทุกด้านเลย ยันเถาะแล้วก็สำคัญนะครับที่เป็นชื่อรุ่น นี่ เตชะสุเน มะภูจนานะครับ วิเวเว นะครับมะอะอุ เป็นคาถาพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับแล้วก็รวมด้วยพระคาถาหัวใจของพระไตรปิฎก มีพุทธคุณ นะครับน้อมนำเอาบารมี ของพระโพธิสัตว์นะครับที่เสวยชาติเป็น พระโพธิสัตว์ทั้ง10ชาตินะครับซึ่งถือว่าเป็นชาติใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง นะครับก็มีการ บำเพ็ญนะครับสะสมบารมีที่เป็นมหาชาติใหญ่ๆเลยเนี่ยทั้งสิ้นเนี่ย10ชาติสุดท้าย แห่งชาติสุดท้ายก็คือนะครับพระเวสสันดรนั่นเอง นะครับวิเวสุดท้ายนี่ นะครับ ก็มี run number นะครับมี run number มีโค้ดด้านหลัง เรียบร้อยนะครับ พระพุทธเจ้า10ชาติกฐินรุ่นแรกนะครับนี่เป็นกฐินถือว่าเป็นกฐินรุ่นแรกของธรรมุทยานเลย นะครับในพ.ศ. 2566เป็นกฐินยืนนะครับที่เรียกว่ากฐินยืนนั่นเอง รูปแบบลักษณะเนี่ยจะเหมือนกันกับเหรียญ หลวงปู่ทองมาถาวโรนะครับหรือหลวงพ่อพิบูล วัด บ้านแดงหรือวัดพระแท่นนั่นเอง ให้ชมความงดงามนะครับออกแบบได้งดงามมากนะครับการมีการคุยพื้นเหรียญมีการลงยาเป็นยาร้อนงดงามสวยงาม นะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยมากนะครับ ราคาจองก็แพงด้วยนะครับ รายการที่6นะครับเนื้อเงินลงยาแดงสร้างเพียงแค่599สร้างเพียง599องค์เท่านั้น199เหรียญราคาจองเนี่ย 3,000 3,500นะครับ 3,600กับค่าส่งอีกเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการจองวัตถุมงคลเนี่ยนะครับการจองวัตถุมงคลผู้สร้างเนี่ยมีความต้องการอยากให้ยอดเนี่ยกระจายนะครับไปให้ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ นะครับก็เลยมีนะครับการกำหนดการจองให้จองได้คนละ1เหรียญ1รายการนะครับนี่อย่างบินนี้เนี่ย แฟนผมเป็นคนจองได้นะครับเนี่ยก็จองได้เนื้อนวะ699ก็เป็น700เป็นแค่เหรียญเดียวนะครับแล้วก็ยังมีค่าส่งด้วยนะครับ100บวก700เนี่ยเป็น800อันนี้นี่คือ1เหรียญนะครับนี่1บิน1เหรียญนี่นะครับ อย่างถ้าสมมติว่าจองนะครับจองเหรียญนี่เนี่ย เนื้อเงินลงยาแดงนะครับก็เป็น 3,000 3,500นะครับ ส่วนจองก็จะปัดเป็น 3,500บวกค่าส่งอีกก็จะเป็น 3,600นะครับนี่1เหรียญเลย นะครับได้ 3,600 นะครับผม นี่วันนี้นี่มีมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมแล้วก็นำมาแบ่งปันใน วาระในเวลาในโอกาสเดียวกันด้วยเลยนะครับเนี่ยมีมาทั้งสิ้นด้วยกันเนี่ย3เหรียญสำหรับใครที่อยากให้ต้องการเนื้อเงินลงยาแดง นะครับอันนี้นี่โดนแสงนะครับก็เลยออกจะสีส้มๆนิดนึงนะครับแต่ตามจริงเนี่ย ก็จะออก จะไม่แดงมากนะครับจะไม่แดงมาก กำลังสวยงามเลยนะครับถ้าแดงมากเนี่ยสีผิวขององค์พระก็อาจจะดู ดำทะมึนเกินไปนะครับแต่ถ้าสีนี้เนี่ยดูแล้วสว่างสบายตามากนะครับดูงดงามมาก วันนี้เนี่ยมีมาแบ่งปันทั้งสิ้นเนี่ย3เหรียญนะครับ3เหรียญ ยังไม่แกะซีนเนี่ย2เหรียญ นะครับราคาจองเนี่ย3,600นะครับอันนี้นำมาเปิดแบ่งปันที่นะครับเหรียญละ 4,050 บาทแล้วกันนะครับมีทั้งสิ้นเนี่ย3องค์ด้วยกันนะครับ3เหรียญสำหรับใครที่ต้องการก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยากได้ซีลเดิมหรือว่าที่แกะซีลแล้วนะครับเผื่อเลขเนี่ย368นะครับเป็นเลขถูกโฉลกเลขมงคลของใครหลายๆคนนะครับ386นะครับอาจจะอยากได้เหรียญนี้เลยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีทั้งสิ้น3เหรียญนะครับเปิดแบ่งปันที่ 4,050 บาทนะครับ ราคาเบาๆเลยส่วน เนื้อนวะนะครับนวะลงยาก็ยังเหลือนะครับนวะลงยา นวะลงยานี่แกะซีลแล้วนะครับแกะซีลแล้วเปิดที่ 1,600 บาท นวะหน้ากากเงินนะครับเลข686เป็นเลขหาม สวยๆเลขมงคลแบบนี้เลยนะครับนวะหน้ากากเงิน นวะหน้ากากเงินนี่ก็งดงามไม่แพ้เนื้อเงินเลยนะครับหน้ากากของเงินเนี่ยตัดกันกับผิวนวะนวะนี่เป็นนวะแบบแก่ทองแบบดูงดงามมาก นะครับเนื้อนวะของเหรียญกฐินยืนนี่นะครับของกฐินรุ่นแรกเนี่ย ให้ชมนะครับดูงดงามจริงๆนะครับเป็นนวะที่ผสมทองลงไปเยอะ นะครับเป็นนวะที่ผสมทองลงไป ค่อนข้างเยอะก็เลยออกวันนะ ออกแก่ทองเยอะมาก นะครับวาระปลุกเสกพิธีเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับถ้าหากพูดถึงพิธีนะครับหลวงปู่ปลุกเสกให้เนี่ย2 วาระ นะครับวาระสุดท้ายเนี่ยเป็นพิธีมงคลจักรวาลซึ่งเป็นพิธีที่ใหญ่มากนะครับ นิมนต์เกจินะครับคณาจารย์ระดับแนวหน้าของประเทศเนี่ย นะครับมาทั้งสิ้นเนี่ย108 รูป นะครับมานั่งปกที่ พระธาตุหมื่นหิน นะครับ และจัดพิธีบวงสรวงนะครับตลอดช่วงเช้าเลยนะครับหลายชั่วโมงมากนะครับจัดพิธีได้ยิ่งใหญ่สมกับชื่อมงคลจักรวาลเลย นะครับแล้วก็ ไม่มีแล้วนะครับพิธีที่จะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับอันนี้เนี่ยถือว่าจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยตั้งแต่ปี 2500 มานะครับในพิธี ปลุกเสกกึ่งพุทธกาลนะครับในปี 2500 นั่นเอง นะครับแล้วก็มาเนี่ยมาถึงนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่มีพิธีไหนจัดได้อย่างยิ่งใหญ่นี่เลยนะครับจนมาถึงพิธีมงคลจักรวาลนี่เลย ตั้งแต่สมัยกึ่งพุทธกาลนะครับในปี 2500 ซึ่งจัดปลุกเสก วัตถุมงคลนะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ จวบจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีพิธีไหนยิ่งใหญ่เทียบเท่านะครับจนมาถึงพิธี มงคลจักรวาลนี่เลย นะครับ ให้ชมนะครับความสวยงาม เปิดที่ 1,600 นะครับนวหน้ากาก นี่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปอย่างสั้นๆนะครับวันนี้ส่วนพรุ่งนี้นะครับจะนำเหรียญกฐิน วัดพระธาตุหมื่นหินมาให้ชมซึ่งเป็นเหรียญที่ งดงามมากนะครับสามารถติดตามรับชม ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเนี่ย นะครับ เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยต่างๆนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรือง สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ